ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
ตลาดย่านบางแคนี่ยังเป็นจุดสำคัญนะ เมื่อวานนี้ตัวเลขที่เขามีการแถลงผลการตรวจสอบเชิงลึกช่วงรุกเชิงรุกเนี่ยนะฮะคุณผู้ชม
ครับ
สองร้อยยี่สิบสี่ คนที่ติดโควิด สิบเก้า จากตลาดย่านบางแค วันนี้ทางกรุงเทพมหานครแล้วก็บรรดาพ่อค้าแม่ค้าครับมาช่วยกันทำความสะอาด Big Cleaning Day ครับบรรยากาศล่าสุดที่นั่นเป็นยังไงกันบ้างให้ไปติดตามรายงานสดจากคุณโก๊ตกิรติภู่ระหงษ์รายงานสดเข้ามาจากพื้นที่ครับ
บิ๊กคลีนนิ่งตลาดย่อยบางแค หก แห่งได้เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่เมื่อเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมาแล้วนะคะโดยมีการระดมกำลังเจ้าหน้าที่จากสำนักงานเขตบางแคแล้วก็พ่อค้าแม่ค้าในตลาดมาช่วยกันทำความสะอาดขัดล้างรวมถึงฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโดยรอบตลาดค่ะ นางรุจิราอารินผู้อำนวยการเขตบางแคเปิดเผยว่าการทำความสะอาดในช่วงเช้าจะเน้นเรื่องระบบท่อของตลาดเป็นหลักนะคะเนื่องจากสิ่งสกปรกต่างๆในตลาดจะไหลลงสู่ท่อขณะเดียวกันก็จะมีการทำความสะอาดตลาดทุกจุดทั้งเพดานพัดลมสายไฟที่มีสิ่งสกปรกที่สามารถตกลงมาจากด้านบนได้จากนั้นก็จะใช้น้ำสะอาดฉีดล้างพื้นทั้งหมดในช่วงบ่ายก็จะมีการฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโดยรอบตลาดค่ะส่วนแผนระยะยาวจะมีการปรับปรุงโครงสร้างหลังคาของตลาดให้สูงขึ้นและสามารถระบายอากาศได้ดีขึ้นทั้งนี้ภายหลังจากทำความสะอาดตลาดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมีการปิดตลาดย่อยทั้งหกแห่งเป็นเวลาสามวันคือตั้งแต่วันที่ สิบหกถึงสิบแปด มีนาคมแล้วจะกลับมาเปิดใหม่อีกครั้งในวันที่ สิบเก้า มีนาคมแต่หากยังพบผู้ติดเชื้อเพิ่มเติมอีกกทม.ก็จะพิจารณาขยายวันปิดตลาดบางแคต่อไปค่ะ
ท้ายทุกอย่างต้องสะอาดกริบนะคะ ใช้น้ำสะอาดล้างแล้วซีลพื้นที่ทั้งหมด ไม่ให้เข้า สาม วันนะคะ แต่อย่างที่ที่เรียนไปแล้วว่า ภายใต้เงื่อนไขว่าต้องไม่พบเชื้ออีก ถ้าพบเชื้อตลาดใดอีก ก็จะพิจารณาในเรื่องของการต้องต้องปิดตามมาตรการอยู่แล้วนะคะ เสร็จแล้วเราจะดูว่าตรงไหนที่มัน มีความจำเป็นที่จะต้องแก้เพื่อให้มันถูกตามหลัก วิชาการแล้วก็ตามหลักสุขาภิบาลนะคะ โดยเฉพาะประเด็นที่ทุกคนเป็นห่วงก็คือเพดานที่เตี้ยความโฟลว์ของอากาศไม่ได้ อันนั้นจะเป็นลำดับแรกๆที่เราจะดำเนินการ แต่อย่าลืมว่าการดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องโครงสร้างเนี่ยค่ะ มันต้องใช้เวลา
นางสาวณัชชาคเนกิจประธานชมรมผู้ค้าบาทวิถีตลาดบางแคบอกว่าผู้ค้าในตลาดยังคงมีความเชื่อมั่นในมาตรการป้องกันการแพร่กระจายเชื้อของตลาดเพราะปกติจะมีการทำความสะอาดตลาดกันทุกวันจันทร์และฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อในตลาดกันวันเว้นวันโดยวันนี้นะคะก็ได้มีการทำความสะอาดตลาดครั้งใหญ่เพื่อเรียกความมั่นใจของประชาชนให้กลับคืนมาหลังมีข่าวพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในตลาดบางแคบรรดาผู้ค้าต่างได้รับผลกระทบไม่สามารถขายของได้และขาดทุนไปหลายหมื่นบาทซึ่งหลังจากนี้ก็จะมีการหารือกันภายในตลาดอีกครั้งเพื่อเข้มงวดมาตรการต่างๆมากขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของแรงงานต่างชาติเพื่อลดความเสี่ยงในการแพร่กระจายเชื้อโรคค่ะ
ผู้จับจ่ายพอได้ทราบข่าวก็ไม่มาใช้บริการกันเลยไง บางคนก็แกงเหลือก็ต้องแจก ทุกอย่างขายอย่างหอยคงหอยแครงของสดเนี่ยมีผลกระทบขายไม่ได้เลยอ่ะ มันเน่ามันเสีย พอบางทีเจอข่าวออกแบบ มันทำให้แม่ค้าที่บริเวณที่ว่าไม่ ไม่ไม่มีส่วนที่กับพม่าต่างด้าวมีผลกระทบหมด หน้าร้านหน้าอาคารเนี่ยอย่างผลไม้ลงทุนเนี่ยเราลงทุนมาสี่ห้าหมื่น อย่างเนี้ยเราไม่ได้ขายมาสิบวันแล้วขาดทุนไปสองหมื่นกว่าบาทแล้วค่ะ
ขณะที่บริเวณสวนสาธารณะข้างศูนย์การค้าเดอะมอลล์บางแคหรือว่าสวนแห่งวัฒนธรรมเขตบางแคนั้นนะคะวันนี้ยังคงมีรถตรวจเชื้อชีวนิรภัยพระราชทานมาให้บริการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ทางโพรงจมูกแก่ประชาชนกลุ่มเสี่ยงโดยไม่มีค่าใช้จ่ายและมีการเพิ่มคิวจากวันละแปดร้อยคิวเป็น หนึ่งพัน คิวรวมถึงมีการแจกบัตรคิวล่วงหน้าสำหรับวันถัดไปด้วยนะคะประมาณวันละห้าร้อยคิวค่ะเนื่องจากว่ามีประชาชนมาขอรับบริการตรวจหาเชื้อจำนวนมากนอกจากนี้ยังได้ขยายระยะเวลาให้บริการไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้ด้วยค่ะ สำหรับวันเปิดตลาดบางแคนะคะก็ยังคงต้องจับตาดูว่าจะมีการพบผู้ติดเชื้อเพิ่มเติมหรือไม่เพราะว่าถ้าเกิดว่าพบนะคะก็ยังต้องปิดตลาดขยายระยะเวลาออกไปอีกค่ะแต่ถ้าเกิดว่าไม่พบก็จะสามารถกลับมาเปิดตลาดได้ในวันศุกร์ที่ สิบเก้า มีนาคมนี้ค่ะ
ครับขอบคุณคุณ
กีรติ ภู่ระหงษ์รายงานสดจากตลาดบางแคค่ะ
ครับขอบคุณคุณโก๊ตกิรตินะครับรายงานสดมาจากตลาดย่านบางแคการรายงานสดเมื่อสักครู่ขอขอบคุณ เอ เอส ห้า จี ด้วยครับ
พอเห็น
สวัสดีครับ ผมจั๊ด ธีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ